แล้วพี่พอแล้ว
ยินดีกับชัยชนะของเต็งหนึ่ง เป็นอีกไฟต์หนึ่งที่หลาย ๆ คนบอกว่าหืดจับเหลือเกินสำหรับเต็งหนึ่งวันนี้
ครับ
นะฮะวันนี้ดูน้ำหนักแล้วเนี่ย ขยับมาต่อยในพิกัด 165 ปอนด์
ครับ
เยอะมาก รู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่ต่อยเจ็ดสิบเจ็ดมาประมาณห้าหกปีแล้วครับแล้วมาต่อยเจ็ดสิบห้าไฟต์เนี่ยครับ ในรอบสามสี่ปีครับ
โอ้โห นะ เหมือนกับปล่อยขึ้นมา
ใช่ครับ
นะ การปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเนี่ยสังสังเกตได้ไหมครับว่ามันดูมันอืดไปไหมหรือว่ายังไง
ต่อยเจ็ดสิบเจ็ดมันอืดครับ แล้วก็เสียเปรียบไปครับ
อ๋อ
พอมาต่อยร้อยหกห้าก็เริ่มโอเคครับเริ่มเราต้องปรับไปเรื่อยๆครับสักไฟต์สองไฟต์ครับ
อืมนะครับ กับคู่ต่อสู้คนเนี้ยนะ ดูแล้วเป็นไงบ้างตัวมินหน่อง
อึดมากครับ โดนศอกไปโดนหมัดไปก็ยุบเลยก็ไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่ครับ
อือหือเขาเก็บอาการดีมาก
ครับผม ใช่ครับ ขนาดโดนนะแทบผมรู้เลยต่อยเต็มๆเลยครับ
อ่าทั้งต่อยทั้งศอกนะแผลที่แตกนี่คือศอกแน่นอน
ทั้งศอกครับ ใช่ครับ
สับเข้าไปตรงตรงบริเวณหน้าผาก
เขาพุ่งหัวมาผมก็ฟันพอดีครับ
นะเลือดออกมาเยอะไหมตอนนั้น
โอ้ผมก็กินเลือดไปจนจะอ้วกกันแล้ว
โอ้โหโอ้โหก็ตอนที่กรรมการยุติแล้วก็ให้ให้แพทย์สนามดูนี่ในใจคิดอะไรอยู่
คิดว่าต่อยต่อได้ครับเพราะว่าแล้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เลือดเขาไหลเยอะมากเลยครับ
อืมนะแต่ก็ปะทะไปแล้ว ผ่านไปสองยกเนี่ย ตัวเต็งหนึ่งคิดว่าชนะอยู่ไหมหรือว่าไง
ชนะอยู่ครับ แค่ว่าแต่แค่ว่าพลาดเอ่อยกสามตอนสี่สิบวิสุดท้ายโดนหมัดไปหน่อย
เออเขาก็เร่งเหมือนกันนะยกสุดท้ายเร่งเร่งเหมือนเหมือนเร่งจะน็อกเราอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
โดนไปแล้วรู้สึกไง
โดนเมานิดหน่อยครับ แต่ก็ฟื้นไว้ครับเพราะว่าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
อ่าฮะโอ้แต่ก็ชกเสร็จก็มั่นใจนะว่าชนะ
ครับ เพราะว่ายกหนึ่งยกสองได้มาหมดเลยครับ
นะ อืมอืมอืมวันเนี้ยถ้าหากว่าคะแนนเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่ดี
ให้สักแปดครับ
ให้สักแปดอีกสองไม่ให้ตรงเพราะอะไร
ยังต่อยไม่ค่อยดีครับ ยังอืดๆอยู่ครับ ยังไม่ค่อยฟิตเหมือนเท่าที่เท่าที่ควรครับ
อืมก็ต้องเอาไปแก้ไขในส่วนนี้แล้วก็การเรื่องเรื่องของน้ำหนักด้วย
ครับ ครับก็ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอ้นะวันนี้ที่บาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ไม่เลยครับ ไม่ค่อยเจ็บเลยครับ
อือหือก็ยังสบายๆอยู่ไม่เท่าไหร่
เหมือน เหมือนไฟต์นี้ อันนี้เป็นแผนของเต็งหนึ่งไหมครับ เป็นแผนของก๊อฟอะครับ ที่เน้นจังหวะรอดักสวนนะครับ
ก็ที่แรกที่แรกกะว่ายกยกหนึ่งก็จะดูจังหวะก่อนแล้วเขาเร่งมาครับเขาเร่งไปเขาเขาเร่งไปเขามันมันเร่งเยอะเกินไปครับ
อ่า
ต้องหาจังหวะครับเพราะเขาเพราะเขาสดกว่าไงผมสามสิบสามแล้วเขาเพิ่งสิบเก้าเอง
อันนี้ อ๋อคือต้นๆที่เราแลกกันนี่คือเราเร่งไปหน่อย
โอ้โห
ใช่ครับเพราะเขาเร่งมาพอดีครับพอโดนสอกแตกปุ๊บเขาก็เร่งมา
อืม
อันนี้จริง ๆ เลยครับ หมดไหมก๊อฟหมดไหมสาม
หมดยกสามหมดครับ
โอเค โอเค
บอกบอกไม่บอกไม่น่าถามเลยหมด
โอเค
หมดเกลี้
ห่างกัน 14 ปีมีผลนะ
ใช่ครับ แล้วผมเพิ่งลงมาต่อยหกห้าด้วยไปเจ็ดห้าด้วย
เออ ครับผม เออคราวนี้กอล์ฟครับ เหมือนกอล์ฟคิดว่าเป้าหมายของกอล์ฟครับ จะลงไปถึงน้ำหนักเท่าไหร่ครับ คิดว่าจะต่อยในเวทไหนครับ
ก็ ถ้าทำได้เท่าไหร่ก็พยายามทำครับ แต่ไฟต์นี้ตอนก่อนไปชั่งใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ผมชั่งได้เจ็ดสิบสาม
อืม
แล้วพอตอนแล้วผมก็กินน้ำไปชั่งประมาณเกือบเจ็ดสิบห้าครับ
อืม มีสิทธิ์จะลดไปถึงเจ็ดสิบไหม
ต้องรอดูอะครับเพราะกลัวไม่รู้ไม่รู้ว่ากำลังจะไหวหรือเปล่า ขนาดนี้ลดมาต่อยหกเจ็ดสิบห้ายังหอบๆครับค่อยๆไปเรื่อยๆครับเพราะอายุเราเยอะแล้วครับ
เอาจริงถ้าเกิดคำนวณดีๆนี่ท้ายท้ายนี่ก็ยังไหวอยู่ไหมถ้าเกิดคำนวณเรี่ยวแรงดีๆนะ
ไหว ไหวครับ
จัดการเรี่ยวแรงดีๆนะครับ
ครับ
นะอ่ะวันนี้ไงก็ถือว่าเป็นเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่หลาย ๆ คนก็ลุ้นกันอย่างใจหายใจคว่ำนะว่างานนะครับผมนะเอ่อเทคนิคอยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยบ้างที่มาลุ้นมาเชียร์ในวันนี้
ก็อยากจะฝากขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่คอยให้ติดให้ให้ติดตามคอยให้กำลังใจแล้วก็ support กันตลอดมาครับ ก็จะทำพยายามทำให้ดีกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆครับผม
ครับผมขอโชคดีครับเต็งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ